แม่งรถใครวะเนี่ย โอ้โหใส่เบรกมืออีกแม่งเอ้ย ล็อกอีก ไงวะเนี่ยแม่งแม่งเอ้ยรถใครวะเนี่ย แม่งแม่งเอ้ย จอดแบบนี้ มึงต้องปลดเบรกมือเนี่ยมึงไม่ปลดเบรกมือวะ เห็นแก่ตัวชิบหายเลยแม่ง แม่งรถใครวะเจ้าของแม่งออกมาอย่าให้กูเจอแล้วกูเช็ดแม่งไง แม่งเอ้ย ฮัลโหล เออก็เนี่ยจะกลับบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยกำลังจะไปเอารถเนี่ย โอเค เออ เนี่ยก็มาถึงรถแล้วเนี่ยแค่นี้นะเนี่ย พลุงพลังไปหมดแล้วเนี่ย แกรถอยู่ไหนวะ อ้าว รถใคร มาจอดขวางเนี่ย แม่งรถใครวะเนี่ย โอ้โหใส่เบรกมืออีกแม่งเอ้ย ล็อกอีก ไงวะเนี่ยแม่งแม่งเอ้ยรถใครวะเนี่ย แม่งแม่งเอ้ย จอดแบบนี้ มึงต้องปลดเบรกมือเนี่ยมึงไม่ปลดเบรกมือวะ เห็นแก่ตัวชิบหายเลยแม่ง แม่งรถใครวะเจ้าของแม่งออกมาอย่าให้กูเจอแล้วกูเช็ดแม่งไง แม่งเอ้ย มาเจอกูเดี๋ยว แม่ทุบแม่งเลย
เฮ้ยพี่
อะไร
พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงจอดรถแบบนี้ได้ไงวะแต่งตัวมึงก็ดูดีเนี่ยมึงจอดรถมึงดูดิเขาออกกันไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย
พี่ใจเย็นก่อนดิ
จะให้กูใจเย็นได้ไงวะเนี่ยมึงออกแล้วกูรีบกลับก็รีบฟาดแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูฟาดแม่ง
เฮ้ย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  พี่ฟังผมก่อนดิ
มึงซ่าเหรอ
พี่ถือไม้
กูฟาดแม่ง
พี่ถือไม้พี่จะทำอะไร
กูจะทุบรถมึงเนี่ยเดี๋ยวกูทุบรถให้พังหมดเลยมึงมึง
พี่จะทุบรถคันนี้เหรอ
เออกูจะทุบแม่งหมดอ่ะมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
พี่ว่ารถแค่นี้ผมจะแคร์เหรอพี่ทุบเลย
เออเดี๋ยวกูทุบแน่มึงท้าทายกูใช่ไหม
เอาดิ รถคันไม่กี่ตังค์พี่ทุบเลย
ท้าทุบแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไม่ใช่รถผม
แล้วทำไมไม่บอกกู
รถผมคันนี้คันนี้
แล้วมึงมาออกตัวทำไม
รถผมคันนี้ รถผมคันนี้ ผมไม่ได้ออกตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ
แล้วมึง
ผมมาเนี่ยผมก็จะย้ายรถเหมือนกันแต่พี่ไม่ฟังผมเลย
แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรก
ก็ผมมีโอกาสบอกพี่ไหมล่ะผมบอกให้พี่ใจเย็นๆพี่ก็ไม่ฟังผม พี่อยากทุบทุบสิ ผมจะได้เป็นพยานไปแจ้งตำรวจ พี่ทุบเลย
ไม่ตีแล้วครับ
มันใช่รถผมไหมอ่ะ
ไม่ตีแล้วพี่
ถ้าพี่ใจเย็นกว่านี้ป่านนี้พี่ได้กลับบ้านแล้ว นี่จะซื้อของไปฝากลูกใช่ไหม ไม่ทุบอ่ะ มานี่เลย มานี่เลย ไปหาเจ้าของรถเนี่ยผมก็ออกไม่ได้เหมือนกัน ใจเย็นๆนี่ว่าวันหลังอ่ะ